ไปดูเรื่องของการพัฒนานะครับเรื่องของโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการนะครับมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีการมอบบ้านตามโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาด้วยครับ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นประธานมอบบ้านในโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนะครับพร้อมด้วยนายอำเภอคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมพิธีมอบบ้านตามโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดลพบุรีให้กับนางสมจิตเงินพันธ์นะครับอาศัยอยู่บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่ที่สองตำบลห้วยใหญ่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี จากนั้นก็เดินทางไปมอบบ้านให้กับนายเชิร์กนะฮะตุ้มดีหลังนะฮะที่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบหกทับหนึ่งหมู่ที่สี่ตำบลห้วยขุนรามอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีโดยสภาพเดิมของบ้านทั้งสองหลังสภาพชำรุดทรุดโทรมผุพังหลังคารั่วนะครับมีฝนสาดไม่สามารถอยู่อาศัยได้ก็ทำให้เกิดความลำบากในการใช้ชีวิตโดยได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่มาดำเนินการก่อสร้างนะครับทางนี้ก็ให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดลพบุรีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจนะครับซึ่งสภากาชาดไทยก็กำหนดเป้าหมายสร้างบ้านอำเภอละหนึ่งหลังนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับงบประมาณก็อยู่ที่หลังละ หนึ่งแสน บาทครับ